สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เราจะมาปลูกกกดอกไม้กันนะคะ ดอก succulent นะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ ดอก succulent นะคะ คือมันจะเป็นดอกไม้ที่ทนทานมากนะคะ <laughs> ทนทานมากกับความร้อนนะคะ มันจะเป็นแบบดอกไม้นางสาวพันปีนะคะทุกคน คือแบบจะยังไงมันก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ คือนี่นะคะ ดอกมันจะสวยเนาะ หรือว่าเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นแบบดอกไม้เหมือนแบบดอกกุหลาบหินอะไรแบบนี้เนาะ มันเป็นอยู่ในพืชพันธุ์สายเดียวกันนะคะทุกคน วึ่งก็จะปลูกใส่กับตัวนี้นะคะ มันจะนี่เขาเรียกว่า bird bath นะคะ ก็คือเป็นอ่างสำหรับดอก <laughs> อ่างสำหรับสัตว์ที่มาดื่มน้ำอะไรแบบนี้เนาะ ดื่มน้ำหรือว่านกเขามาเล่นน้ำอะไรแบบนี้ แต่ไม่ได้มันแบบวึ่งไม่ได้ค่อยได้ใช้เนาะ ก็เลยจะเอามาปลูกเป็นถังดอกไม้นะคะ เพราะว่าปีนี้มีโปรเจกต์ที่หลังบ้าน อยากจะมีมุมที่แบบสวยๆ นั่งเล่นในหน้าร้อนเนาะ ก็มาดูกันเลยกันนะคะ เดี๋ยววึ่งว่าจะปลูกให้ดูเลยนะคะ
แล้วก็มาเริ่ม ปลูกกันเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ดินก็เป็นดินธรรมดานะคะ ดินธรรมดา ดินไม่ได้แบบแน่นมากๆเนาะ ดิน หมายความว่าดินที่แบบมีดินแบบดินทรายเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็มีแบบดินปลูกผัง เพราะว่ากกดอกไม้นี้มันก็ไม่ได้ชอบว่าให้ดินดีเท่าไหร่นะคะ คือดินที่แบบบางทีดินแบบมีหินบ้างอะไรแบบนี้เนาะ มันก็อยู่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ไม่ชอบน้ำเอามากๆนะคะทุกคน <laughs> ถ้าน้ำเยอะๆมันก็จะแบบจะตายเนาะ แบบอาทิตย์หนึ่งรดน้ำเทื่อหนึ่งแบบนี้นะ มันก็อยู่ได้เนาะทุกคน แต่มันก็มีดอกนะคะ มันมีดอกของมันเนาะ มันก็มีดอก แต่ใบของมันมันก็จะสวยงามนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ การวิธีปลูกวึ่งก็แบบแค่ <laughs> จะเว้าภาษาลาวนะคะ ก็จะเสียบลงนะคะ เสียบลงดินแบบนี้เนาะ ใบมันก็
เป็นกลีบใบแบบนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆก็ปลูกได้นะ
เอาปลูกได้นะคะทุกคนมันก็จะแตกแบบ
เพื่อนก็ เสียบลง
แตกลูกของมันออกที่ใบเนาะ สำหรับกลีบใบของมันเนาะ อันนี้วึ่งก็แบบตัดแล้วก็เสียบลงดินแบบนี้นะคะ วิธีปลูกง่ายๆค่ะ ง่ายๆ แต่กกดอก succulent นี่ก็แบบ ราคาค่อนข้างแพงเนาะ กกหนึ่งเขาขายกันก็อยู่ที่นี่นะคะ กกหนึ่งแบบเป็นกกไม้เล็กๆเนาะ เล็กๆแบบเล็กๆแบบน่ารัก คือแบบได้ต้นเดียวเนาะ ต้นละ5เหรียญนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน เวลาเราเอามาปลูกมันก็แบบมันก็จะแบบ มันก็ใช้เวลาเนาะ ใช้เวลากว่าจะแตกลูกออกมาเยอะแบบนี้เนาะ ก็ประมาณ 5-6 เดือนหรือว่าประมาณปีหนึ่งเนาะ หรือว่าสาเหตุอย่างนั้นไปที่มันแบบมันจะราคาแพงเนาะ <laughs> แต่มาปลูกมันก็นานตายนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แต่มันก็คุ้มนะคะ นี่ก็ปลูกไปได้หลายเยอะมากนะคะ ถ้าเขาจะขายจริงๆนะคะ เยอะมากขนาดนี้ก็คงราคาหลายร้อยด้วยนะคะ แล้วก็ Bird Bath นี่นะคะ Bird Bath นี่ก็เป็นอ่างที่นกมากินน้ำหรือว่ามาเล่นเนาะ อันนี้ราคานี้ก็มันก็ไม่ถูกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ราคาก็ค่อนข้างแพงเนาะ แบบราคาแบบจะตกแบบ $200 ขึ้นไปแบบนี้เนาะ มันก็ ถ้าจะ ใส่เงินเนาะ ใส่เงิน อยู่ในสวนอยู่ในหยังก็ค่อนข้างจะแพงนะ เพราะว่าใครชอบทำสวนนี่จะรู้นะคะ อยู่ที่ต่างประเทศว่าต้องใช้เงิน ประมาณไหนนะคะ <laughs> กว่าจะได้กินผักนะคะ บางทีมันก็อาจจะแบบ คุ้มไหม <laughs> นะคะ บางทีก็คุ้ม บางทีก็ไม่คุ้มนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จนะคะ
ชอบ เรื่องไหม ยังส้มเจ้า คิดฮอดผู้สวยคิดฮอดผู้สวยคนที่ห่วงผู้เจ้า ตามที่เธอสบายใจ อยากจะไปเข้ามาในเขา ไม่ได้ก็สุข ไม่คิดอีกไหม เจ้า ไม่เหงา ชดา เสร็จแล้วนะคะทุกคน สวยไหม สวยมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วสวยนะคะ เสร็จแล้วก็สวย วันนี้ทำสวยนะคะทำสวย ทำสวยให้ ดอกไม้นะคะ มาดูตอนเสร็จกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆอีกประมาณ1อาทิตย์เนาะ1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์นะคะ เวลามันติดมันก็จะเต็มเลยนะคะ ตอนนี้มันก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะช่องหวึ่ง BK Channel นะคะ นี่คือกกดอก succulent นะคะ มันเป็นแบบ bird bath เนาะเดี๋ยวหวึ่งเอาให้ดูนะคะ นี่มันจะเป็น bird bath แต่นี้เนาะแล้วหวึ่งไม่ได้ใส่กับน้ำเลยนะคะ ก็เลยแบบเอามาทำเป็นกระถางดอกไม้เนาะกระถางดอกไม้เพราะว่า จะให้มีมุมแบบมุมหลังบ้านเนาะแบบหน้าร้อนที่ประเทศออสเตรเลีย คือหวึ่งก็จะชอบมานั่งเนาะมานั่งที่หลังบ้านนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่นะคะ คือดูรอบๆเนาะดูรอบๆที่มันเสร็จนะคะมันทำเสร็จแล้วเนาะ ก็จะออกประมาณนี้นะคะ bird bath นี่ก็ซื้อมาได้หลายปีแล้วเนาะนานมากแล้วนะ คือเอามา ใส่หลังบ้านเนาะ bird bath อยู่ที่นี่มันก็ค่อนข้างจะแพงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน มันก็เอามาทำแบบนี้นะ ให้ดู เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังบ้านก็จะประมาณนี้เนาะ <laughs> คือ พอดีมองลงมาจากหลังบ้านเนาะก็จะได้แบบนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เป็นกำลังแรงใจให้หวึงตลอดเวลานะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณสำหรับความเมตตานะคะ เมตตาและก็ความรักนะคะ ความเอื้ออาทร ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย